เสียงยังอยู่หกตัวยี่พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่ดีสำบายนะครับรอ
ครับอยู่ดีสำบายครับ
ได้ได้ยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อ
เออมื้อนี้ก็ได้ควายมาหลายตัวแล้วก็มาซื้อเติมน้ำเห็นพี่น้องเลือกก็เลือกซื้อกันดีๆพอเสียงก็เลยซื้อไว้อีก
อืม ครับผม
ไอ้สองคม
ครับผม
ครับซื้อไว้เพียพี่น้องมาพอพอเสียงบอกกำไรน้ำไหลนะ
ครับผม ครับผม
ได้สี่ร้อยห้าร้อยพอเก่า
ครับผมสี่พันหาพันกับแหงใจดีแมันบ่
ครับ ครับก็ยังดีหลายครับ
เอาพาพี่พาน้องไปเบิ่งควายพ่อเส็งแน่พ่อบ่เนี่ยครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรพอผมจะขอไว้ให้เด้อครับสำหรับผู้ใดสิอยากได้ให้พ่อหางัวหาควายให้
ครับ ครับ
คมนี่บ่พ่อนี่
ผมนี่ลูกเถิก
ครับผม
ลูกเถิกห้องไว้หกห้าหนึ่ง
หกสิบห้าหกหมื่นหานะพ่อเนาะ
แมน แมนหกหมื่นห้าแม่กับลูกลูกเถิก
อืม แม่กับลูกนะครับ
แม่อ้างบางไงครับ
อืมคำว่าอ่างนี่คือไต่ท้องมันแม่นบ่พ่อ
ครับใต้ท้องมันเขาก็เรียกอ้างครับ
ครับผมครับ
เออ แล้วผลลัพธ์ของมันนี่คือควายตัวนี้ควายสองจิ๋มครับนี่ครับควายเลี้ยงลูกดีครับ
อืมครับ แอนครับ
ให้พอพันธุ์ดีครับ
ลองกินนี่นะครับครับผม
ครับ ครับ แล้วก็หน้าตาครับนั่นแล้วเบื้องหน้าลูกมันกับลูกเถอะก็จริงอยู่ครับอืมแต่มันรอห้องไว้หกหาต่อรองกันในเนี้ยอยู่ครับ
อืม แยกบ่พ่อ
ครับอันแยกก็แยกครับ
อืมแต่ลูกมันหลายแต่
คันคันแยกเนี่ยคันแยกลูกมันก้อนกัดเดียวอันสิบแปดครับ
แม่ อืม
อืม
กันเหลือแต่แม่มันก็สิเหลือห้าสิบกว่า
เออ ครับ ครับครับ
ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวแต่แม่มันตีกลัวไปที่ละครับ
หนึ่งโคมของทีมงานพ่อเส็งตัวใดอีกพ่อบัดนี้
ครับแก้มแก้มจ้ำครับ
อืมตัวนี้นะครับลูกแม่นะพ่อเส็งนะ
ลูกแม่ครับลูกตัวใหญ่แล้วครับ
ครับผม
เออแม่ทับได้ไงได้สิบเจ็ดมือครับ
ทับพ่อได้ไว้พ่อ
เพราะท่านได้ผ่านรอบครับ
ทับพ่อได้ไว้บัดนี้
เออทับบักขาใหญ่ครับ
ขาไงตัวใดเนาะบัดนี้
ครับ เจ้าขาใหญ่นี่ของทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับ
อืม อ๋อครับผม
ครับ
ครับเปิดไว้หลายปันไดกับพ่อนี่
เปิดไว้เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้านะพ่อเส็งนะ
แมน ครับ
ครับผมสวยๆเลยนะครับแข้งขาดีนะพ่อนะนี่ใส่ถุงเท้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องเลยทีมงานควายงามพ่อเส็งมานี่มีตัวใดอีกพ่อบัดนี้
ครับกามีมีตอนนี้ครับมูนั่นพวยเนี่ยคือที่จูงไปขายเออล่ะครับพี่น้องจะเอาไปเถอะเห็นบ่
อืม ครับผมครับ อืมเอาไปเลี้ยง
นี่คือฝากพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือควายเลี้ยงครับ
ครับผม
ครับพี่น้องเอาไป
งัวงัวพ่อกะหาคือเก่าอยู่แม่นบ่
ครับคือเก่าครับ
ครับผมหาพี่น้องอยากหางัวหาควายผู้ใดเบิ่งเบอร์นี่เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์พอ
ครับ เออ อยากหางัวหาควายก็ติดต่อพ่อเส็งครับ
ครับผม
เฮ้ยพี่น้องมีงัวมีควายแล้วบ่มีงัวสิล้อมก็ติดตัวงัวข้าบอยจากพ่อเส็งครับ
อืม ครับผม
เกือบเคยเฮ็ดให้เหล็กบางไงเฮ็ดอย่างดีครับ
ครับผม
ติดตั้งบ่เป็นพ่อเส็งไปติดตั้งให้ก็ได้ครับ
ครับผม
หัวข้าบอยก็มีครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานพ่อเส็งเสาร์อาทิตย์นี้เดินสายทางไหน
เออ ครับ ครับเสาร์อาทิตย์นี้สิไปกรุงเทพครับ
อืม
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบพ่อเส็งสิไปเบิ้งสิ่งแปลกๆมาให้พี่น้องครับสิมาเว้าให้พี่น้องฟังครับ
ครับผมครับผมทางทางช่องไหนทางไปกับหมูหัน
ไปกับหมูหันฟาร์มครับ
กับผมฝากมีการมีงานกับฝากช่องใน
ครับ ครับ ครับ
หน่อยๆในห้อยสี่แปด
ไปกับหมูหันฟาร์มโดยกามีสปอนเซอร์กา
กับ
บริษัทของที่เคฟอร์มิกครับ
อืมครับผม
เออคนมอบสปอนเซอร์ให้ครับ
มีการมีงานฝากช่องในหอยซีแปดในเด้อพ่อเส็งนะ
ครับ ครับฝากช่องในห้อยที่แปดผู้ใดเบิ้งในห้อยที่แปดอยู่กับติดต่อพ่อเส็งได้ครับมูเจ้าว่าพ่อเส็งไปใส่มาใส่ครับ
<laughs> ครับผมอ่ะ ครับผมเอาพ่อเส็งผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ครับ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดนะครับสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยรวยนะพ่อเส็งเนาะขอบคุณนะ
ครับ ครับ ครับครับสมพรปากครับ
ครับผมขอบคุณนะ
อายุวันนาทุกขังปะละครับ
ครับผมทั้งคนเบิงทั้ง
ครับขอบคุณครับ
ทั้งคนชมทั้งคนไทยเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพี่พ่อเส็งครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ